ที่แรก เปิดคำทำนาย นอสตราดามุส เมืองไทย พฤษภาคมถึงกรกฎาคม หกสี่ มีอะไรบ้างที่ต้องระวัง นี่คือคำพูดติดปากของโหรชื่อดัง ขอสิ่งที่ผมทำนายไม่เป็นความจริง ฉันมากับดวง ได้รับการทำนายดวงจากนอสตราดามุสเมืองไทยอีกครั้งในช่วงสามเดือน ที่กำลังจะมาถึงนี้ เกี่ยวกับสถานการณ์ บ้านเมืองโรคระบาด เชื้อโรคร้ายสายพันธุ์ใหม่ วิกฤตการเมือง เศรษฐกิจ หรือแม้แต่สถานการณ์โลก ที่อาจจะส่งผลกระทบบ้านเราได้ ย้อนดูคำทำนาย เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนได้ จากเดือนพฤษภาคม หกสี่ ชีวิตคนเหมือนใบไม้ร่วง โจรผู้ร้ายชุกชุม คนมีอำนาจ แสดงอำนาจอย่างไม่เป็นธรรม จะเกิดแผ่นดินไหว ครั้งร้ายแรงที่สุด เท่าที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทย แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ นี่เกิดขึ้นทางภาคเหนือ โดยจะเกิดต่อเนื่องในหลายๆครั้ง แต่ละครั้งจะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ รวมถึงตึกรามบ้านช่องจะถล่มทลาย ชีวิตของผู้คนต้องปลิดปลิวเหมือนใบไม้ร่วง เศรษฐกิจถดถอย หุ้นตกดิ่งลงเหว ชาวนากรรมกรมีหนี้สินจำนวนมาก มีคนอดอยากล้มตาย เกิดโรคระบาด และภาวะขาดแคลนเรื่องอุปโภคบริโภค จนผู้ร้ายชุกชุม มีอัคคีภัยร้ายแรงทั่วภาคของประเทศ จะเกิดอุบัติเหตุหมู่ ไฟป่าเผาผลาญเป็นจำนวนมาก ไฟลุกโชติช่วงไปทุกแห่ง การลอบวางเพลิง วางระเบิด จะถูกก่อวินาศกรรมเสียหาย ข้าวยากหมากแพง พ่อค้าฉวยโอกาสขึ้นราคาอย่างน่าเลือด เลยกลางเดือนไปแล้ว บุคคลสำคัญจะเดินทางออกนอกประเทศ หรือมิฉะนั้นก็อาจจะเจ็บป่วย ปลายเดือนเกิดพายุไซโคลน ลูกใหญ่พุ่งเข้าไทยร้ายแรงกว่าครั้งใดๆ ที่ผ่านมาโหมเข้าภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วย ปัญหาทางภาคใต้จะต้องทำให้ทั่วโลกตะลึง เพราะเกิดการจลาจลนองเลือด ในวงการเมือง บุคคลในเครื่องแบบ จะมีปัญหาขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ผู้เมามัวอำนาจ จะแสดงอำนาจโดยไม่เป็นธรรม ดวงดาวในเดือนนี้มีลักษณะวิปริตอาเพศ ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบจะประมาทมิได้ รัฐบาลจะเผชิญหน้ากับปัญหาสำคัญ มือที่สามจะยุยงให้เกิดสไตรค์ การหยุดงาน สร้างความปั่นป่วน ไข้หวัดนกกลับมาระบาดอย่างหนักอีกครั้ง กลายพันธุ์เป็นโรคร้ายที่ติดต่อมนุษย์สู่มนุษย์ วงการแพทย์ยังไม่มีวัคซีนหรือยารักษาได้ ฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมาก สหรัฐอเมริกาอยู่ในระยะคับขัน จะพบกับความตึงเครียดครั้งสำคัญในประเทศ ประวัติศาสตร์แห่งปี พอศสองห้าหกสี่ จะถูกวินาศกรรมในหลายรัฐจากอาวุธร้ายแรง แผ่นดินเดือดเป็นไฟ ผู้คนล้มตายเป็นใบไม้ร่วง เดือนมิถุนายน หกสี่ เดือนวิปโยค การเมืองไทยวิกฤตหนัก เศรษฐกิจหนัก บ่งถึง เป็นเดือนอันตราย ประมาทไม่ได้ ทุกๆทาง ธุรกิจสับสน กระแสเงินตรามีจุดเครียด ภาวะทางการเงินตรึงตัว เราจะเสียเปรียบทางการค้ากับต่างแดน เป็นหนี้สินมากมาย เกิดภาวะวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งอีกครั้ง เศรษฐกิจของประเทศ เริ่มตกต่ำอีกถึงขั้นล้มละลายทางเศรษฐกิจ คนงานถูกปลดออกจากงานเป็นจำนวนมาก ข้าวยากหมากแพง สถาบันทางการเงินและธนาคารล่ม รัฐบาลต้องเผชิญหน้ากับปัญหาสำคัญใหญ่หลวง เป็นเดือนสุดหฤโหดสุดวิปโยคที่แท้จริงสำหรับคนไทย หุ้นจะตกอย่างรุนแรงอีก การเมืองไทยเต็มไปด้วยความผันผวน เผชิญกับวิกฤตการณ์อย่างร้ายแรง ข้าวยากหมากแพง โรงงานผลิตสินค้าจำหน่ายภายในประเทศจะประสบปัญหาทางการตลาด และการลดจำนวนคนงานลง โรงงานบางโรงงานอาจปิดตัวลง ปัญหาคนว่างงานจะตามมา อุบัติเหตุใหญ่ๆ เกิดขึ้นตลอดทั้งเดือน มีการตายหมู่จากเครื่องบิน รถยนต์ จะมีเครื่องบินตก การกระทบกระเทือนชายแดนแถบประเทศพม่า การเตรียมพร้อมและความไม่สงบภายในเขมรยังคงตรึงเครียด และมีเหตุภัยธรรมชาติเกิดขึ้นอย่างไม่แพ้เดือนก่อนๆ รัฐบาลต้องเผชิญหน้ากับปัญหาสิ่งสำคัญกับหน่วยงานของรัฐและรัฐวิสาหกิจต่างๆ ที่ก่อวอร์ดความวุ่นวายโกลาหล เป็นระยะที่นายกรัฐมนตรีจักเป็นอันตราย ควรจะเพิ่มการคุ้มครองให้มากเป็นพิเศษ เงินบาทลอยตัวสูงสุดเป็นประวัติการณ์ เงินดอลลาร์เป็นพิษ รัฐบาลประกาศขึ้นภาษีทุกประเภท โดยทั่วไปสถานการณ์ของโลกกำลังตกอยู่ในสภาพวิกฤต จะเกิดสงครามครั้งใหญ่ เศรษฐกิจตกต่ำ ความเดือดร้อนของประชาชนชาวโลก เด็กๆอาจพบกับโรคร้ายประหลาด ตายกันมาก จะสูญเสียบุคคลสำคัญของโลกไปในระยะนี้ เป็นนิมิตร้ายแห่งโลก ย่อมจะวุ่นวายทั่วไป จีนแดงคงจะมีปฏิรูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นในประเทศ ประสบกับปัญหาทางเศรษฐกิจ ต้องประกาศลดค่าเงินหยวนครั้งใหญ่ เศรษฐกิจทั่วโลกวุ่นวายโกลาหล ปลายเดือนเรื่องเศรษฐกิจโลก และเรื่องหุ้นไม่ดีเลย เนื่องด้วยดาวพฤหัสบดี อันเป็นดาวเกี่ยวกับกิจกรรมธุรกิจการเงิน การธนาคารเดินเสีย จึงขอให้นักธุรกิจการค้าหุ้นต่างๆ พึงควรจับตาระวัง อย่าได้ประมาทใดๆทั้งสิ้น เดือนกรกฎาคม หกสี่ ระวังน้ำท่วมใหญ่สงครามล้างโลก ต้นเดือนจะเกิดน้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่ของเมืองไทยมากกว่าที่เคยมีมา น้ำท่วมครั้งใหญ่นี้จะเกิดขึ้นทางภาคเหนือ เชียงใหม่ ต่อเลยมาถึงกรุงเทพ กรุงเทพน้ำจะท่วมอย่างรุนแรง จนต้องจดบันทึกในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยทีเดียว ผ่านมาที่เก็บน้ำขนาดใหญ่และเล็กจะพังทลายอีก ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของบ้านเมือง อุทกภัยทางน้ำ ทางอากาศ กับเรื่องแทรกซ้อนต่างๆ ทยอยเข้ามาโดยไม่ว่างเว้น เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ไม่น่าไว้วางใจ พายุโซนร้อนจะผ่านภาคกลางและตอนใต้ของไทย สร้างความเสียหายไปทั่ว ถนน สะพาน ทางรถไฟ เขื่อนกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ และสาธารณูปโภค ถูกทำลายสิ้น ภาวะทางการเงินตึงตัว เศรษฐกิจของประเทศเริ่มตกต่ำอีก คนงานถูกปลดออกจากงานเป็นจำนวนมาก ข้าวยากหมากแพง หุ้นตกอย่างวินาศสันตโร สถาบันการเงิน ธนาคารล่ม ตลาดหุ้นเจอกับภาวะคับขัน ตกเป็นท้องร่วง ร่วงหล่น ไม่หยุดประเทศอ่าวเปอร์เซียกำลังตึงเครียด โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิหร่าน จอมบทบาทจะฟาดหัวฟาดหางครั้งยิ่งใหญ่ระยะนี้ อิรักอิหร่านทำตัวว่างกรามขึ้นมาในระยะนี้จะถูกขมับจนหมดฤทธิ์ ทางตะวันออกกลางเกิดสงครามขนาดใหญ่ทำให้ทั่วโลกขาดแคลนเชื้อเพลิงและน้ำมัน สหรัฐจะพบกับความหนาวเย็นอย่างรุนแรง พายุหิมะบ้านเมืองเป็นอัมพาตคนหนาวตายเป็นจำนวนมาก เกิดไฟไหม้ป่าตอนเหนือของลอสแอนเจลิสและสหรัฐอเมริกา บ้านถูกเผาไปหลายหลังรุนแรงมาก ส่วนยุโรปอากาศหนาวจัดเป็นความหนาวที่หนาวที่สุดในรอบร้อยปี ปลายเดือนคนงานในบริษัทใหญ่โตถูกลอยแพ รวมทั้งข้าราชการต้องถูกปลด สร้างความวุ่นวาย สงครามที่จะลุกลามขยายตัวไปอย่างรวดเร็ว การทูตต่างๆจะไร้ผลการสะสมกำลังอาวุธคงดำเนินไปอย่างเร่งรีบ สงครามโลกอาจจะปะทุขึ้นมาเมื่อไรก็ได้ในระยะนี้ สหรัฐอเมริกาเริ่มพบกับความปั่นป่วนปลายเดือน จะมีเครื่องบินขนาดใหญ่ตกในประเทศ อังกฤษเป็นข่าวสะเทือนขวัญไปทั่วโลก ประเทศแถบสแกนดิเนเวียจะประสบปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง บทส่งท้ายอาจารย์โสรจะ นอสตราดามุสเมืองไทย ยังยืนยันคำเดิมว่าขอให้การทำนายของเขาไม่เป็นความจริงและไม่แม่นยำ ผู้เขียนฉันมากับดวง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมข่าวสารที่นำมาเสนอ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ